ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผม คุณอยู่ในเกม Poke Saga นะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบสี่ เดือน หก กันนะครับ สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเรามาดูกันเลย สำหรับในวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศฝนตกหนักมากมาอีกแล้วนะครับผม ช่วงเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเอ็ด ถึง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ด เข้ามาดูในเขตจับกันเลยนะครับ เรามาดูในเขตจับระดับต่ำกันเลยนะครับ สภาพอากาศฝนตกหนักมากโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ตัวที่น่าสนใจก็จะเป็นทันเดอร์นะครับผม เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงกันต่อเลยนะครับ สภาพอากาศฝนตกหนักมากโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ ตัวที่น่าจับเลยก็จะเป็นลูเกียนะครับผม สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย